ในที่สุดนะคะ สาวไทยก็ถูกยื้อให้อยู่ในสโมสรเดิมในญี่ปุ่นค่ะทุกคน ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของสาวไทยในญี่ปุ่นต้องบอกว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคนแทบจะชัดเจนจน ต้องพูดว่ายังไง ก็คือมันจะชัดเจนไปมากกว่านี้ได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเลยค่ะ ย้ายหนึ่งอยู่ต่อสองตอนนี้รู้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่รู้มาฟังแอดสรุปสั้นๆ สรุปง่ายๆ คลิปนี้ค่ะทุกคน เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะสำหรับสาวทัดดาวนึกแจ้ง สำหรับสาวทัดดาวนึกแจ้งแฟนๆวอลเลย์บอลน่าจะทราบกันเพราะว่าแอดก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ ในสโมสร JT m a v e l o u s ของวีลีกญี่ปุ่น ได้ออกมาประกาศอำลาทัดดาวนะคะ ทัดดาวก็ได้ขอบคุณทางสโมสรที่อยู่ร่วมกันมากว่า 3 ปีนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ช็อกพอสมควรนะคะ เพราะว่าทัดดาวอยู่สโมสร JT มากว่า 3 ปี 3 ฤดูกาลเลยนะคะ และพูดง่ายๆเลย ไม่มีใครคิดว่า JT จะยื้อทัดดาวไว้ไม่ได้ และไม่มีใครคิดว่าทัดดาวจะไปจากทีมที่ตนเองอยู่มาตลอด 3 ปีแบบนี้นะคะ คิดว่าจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ อีกหลายฤดูกาลเพราะว่าสาวทัดดาวเองทำสถิติไว้ดีมากๆ อันดับหนึ่งในวีลีกแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะคะทุกคนมาแค่สัปดาห์ท้ายๆนี่แหละที่ฝั่ง JT ใช้ middle block น้อยลงนะคะ ทัดดาวก็ตกลงมาอยู่อันดับประมาณ 3-4 แต่ก็ยังติด top 5 ในวีลีกสำหรับ middle block อยู่สุดยอดมากนะคะ แต่สุดท้ายก็ JT ประกาศอำลาทัดดาวนะคะ พูดเลยว่าก็เป็นที่น่าใจหายเหมือนกันนะคะสำหรับสาวทัดดาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปหาประสบการณ์ค่ะ จากทีมอื่นๆ แล้วกันต้องพูดอย่างนี้ มันคือคำว่าพัฒนาไม่หยุดนิ่งเลยค่ะทุกคนสาวไทยมีการพัฒนาที่ต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ เราต้องวิ่งไปหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มาอีก 2 คนค่ะสำหรับสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์และสาวเตยหัตถยาบำรุงสุข ถามว่า 2 คนนี้อยู่ต่อทีมเดิมไหม พูดได้เลยนะคะว่าอยู่ต่อทีมเดิมค่ะ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าสองสาวไทยนะคะ อย่างบีมถูกยื้อให้ต่อคุโรเบะอควาแฟรี่เหมือนเดิม และสาวเตยหัทยาถูกยื้อให้อยู่โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่เหมือนเดิมนะคะ ต้องพูดว่าณเวลานี้นะคะ ณเวลานี้ทางวีลีกทางสโมสรต่างๆ ในญี่ปุ่น ได้ออกมาประกาศอำลาผู้เล่นทุกคนที่จะสิ้นสุดสัญญาหรือว่าหมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างสาวแนนทัดดาว JT ก็ออกมาประกาศในการอำลานะคะ ในการหมดสัญญาและ อย่างสโมสรคุโรเบะอาควาแฟรี่ก็เพิ่งออกมาประกาศเมื่อวานนี้ค่ะ ออกมาประกาศว่าทางสโมสรได้อำลาผู้เล่นในสโมสรคุโรเบะอาควาแฟรี่ของตนนะคะว่าอำลาใครบ้าง หนึ่งในคนที่อำลาถูกอำลานะคะ ก็เป็นมือเซตที่ตัวเล็กๆอ่ะอานา โอ้โห ก็ไปแล้วนะคะทั้งนี้ไม่มีชื่อการอำลาของสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ค่ะดังนั้นพูดได้เลยว่า ก็ยื้อได้ค่ะยื้อถูกคนยื้อถูกเวลายื้อถูกช่วงจังหวะชีวิตเลยค่ะทุกคนสำหรับคุโรเบะอาควาแฟรี่นะคะ ก็ สาวบีมก็ทำผลงานได้ดีมากในสโมสรคุโรเบะ พูดได้เลยว่าเป็นเดอะแบกของทีมและที่สำคัญรอบนี้ได้คว้าตัวสาววากิฟแบงค์นะคะสาวตุรกีมาแทนสาวตุกบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นั่นแหละค่ะสาวบีมจะต้องอยู่คู่กับสาวตุรกีอีกแล้วค่ะแต่แค่ไม่ใช่สาวตุกบาคนเดิมค่ะสาวเตยทยาบำรุงสุขนะคะก็ไม่ต่างจากน้องบีมค่ะสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่นะคะได้ออกมาประกาศอำลาผู้เล่นที่อยู่ในทีมหรือว่าประกาศการหมดสัญญากับผู้เล่นในทีมแล้วค่ะว่ามีใครบ้างไม่มีการประกาศอำลาสาวเตยทยาบำรุงสุขค่ะก็หนึ่งในทีมที่ ผู้เล่นที่ประกาศอำลานะคะคือแดเนียลคาติโนที่เป็นสาวอเมริกาที่เล่นคู่กับสาวเตยในฤดูกาลที่แล้วที่เราดูกันนะคะสาวแดเนียลคาติโนก็ได้เป็น top score ด้วยนะคะเยอะที่สุดในวีลีกญี่ปุ่นก็ได้ค่ะได้ประกาศอำลาผู้เล่นต่างๆที่หมดสัญญาในทีมสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่โดยไม่ได้ประกาศสาวเตยทยาบำรุงสุขค่ะทุกคนดังนั้นนะคะณเวลานี้เลยนะสาวแนนทัดดาวนึกแจ้งประกาศอำลาออกจาก JT m a l a s เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีก2คนอยู่ต่อทีมเดิมแอดพูดว่าณเวลานี้นะคะพูดได้เลยว่าณเวลานี้เพราะการที่พูดแบบนี้ได้ก็ บางอย่างมันเปลี่ยนไปวันเดียวก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้หมดแต่ณตอนนี้สาวบีมถูกยื้อให้อยู่คุโรเบะอควาแฟรี่ค่ะสาวเตยทยาถูกยื้อให้อยู่โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ค่ะส่วนสาวแนนรอลุ้นกันค่ะทุกคนแฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะรู้สึกขัดใจนิดนึงนะคะรู้สึกว่าไม่ตรงตามที่ตนเองคิดไว้นะคะสำหรับสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เลยดีกว่าพูดแบบนี้หลายๆคนอยากให้สาวบีมไปลุยต่อทางฝั่งยุโรปนะคะ แต่แอดก็พูดเลยนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับนักกีฬาล้วนๆเลยค่ะองค์ประกอบปัจจัยมีหลายอย่างนะและการที่เราจะไปอยู่ในลีกอื่นได้ประเทศอื่นได้นั่นก็หมายความว่าทางลีกอื่นทางประเทศอื่น เป็นคนที่ดิวมานะคะหลังจากนั้น step ต่อไปอยู่ที่ตัวนักกีฬาล้วนๆว่าอยากจะไปต่อหรือว่าอยากจะอยู่ที่เดิมนะคะทุกคนคุโรเบะอย่างที่เราทราบกันดีก็อบอุ่นมาก อบอุ่นจนแบบเกินต้านเลยนะคะสำหรับสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์และเพื่อนๆร่วมทีมของเธอนะคะ Toyota Auto Body Quincy ก็ไม่ปล่อย middle block ค่ะเพราะว่าสาวเตยทยาบำรุงสุขทำผลงานได้ดีจริงๆโอ้โห top 5 มาตลอดเลยนะคะไม่ต่างจากทัดดาวนึกแจ้งเลยอ่ะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ สาวบีมถูกยื้อนะคะ คุโรเบะอาควาแฟรี่อยู่ไป ยาวๆเลยค่ะ สาวเตยก็อยู่ยาวค่ะ อ่ะมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างคะสำหรับสองสาวไทยณเวลานี้สำหรับสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์และสาวเตยยาบำรุงสุข ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทับนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยค่ะ